สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม เอส ซี พาดลครับ
เอส ซี กวางค่ะ
ครับ
อีซูซุมหานครสาขาอ้อมน้อยค่ะ
ครับ วันนี้ขออนุญาตมาประชาสัมพันธ์นะครับ กับงาน Isuzu v cross นะครับ Master of All Road Fest นะครับ กับงานวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับ กับงาน Isuzu ของเราสาขาอ้อมน้อยเนอะ
ใช่ค่ะ
เรามีของรางวัลมากมายสำหรับลูกค้าที่จองในงานนะครับ และจองตั้งแต่วันแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย
ลูกค้าจองในงานนะคะ ก็จะรับสิทธิพิเศษทันทีเลย สาม สิทธิ์นะคะ
ครับ ต่อที่หนึ่งก่อน
ต่อที่หนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่จองปิกอัพนะคะ
จ้ะ
รับทันทีหมอนผ้าห่มค่ะ
ครับ ใช่แล้ว
แต่ว่ายังไม่จบเท่านั้น ลูกค้าที่จอง V-Cross หรือมิว
และ
เอ็กซ์ นะคะ
มิว เอ็กซ์ นะครับ
รับทันทีเก้าอี้เก้าอี้อะไรคะพี่จอย
เก้าอี้นะครับ เก้าอี้แคมปิ้งครับ ของอีซูซุมหานครเรานี่เองนะครับ
ใช่
แล้วต่อที่สองมีอะไรบ้างครับน้องกวาง
ต่อที่สองก็จะเป็นลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
ถูกต้องครับ เราจะมี
สำหรับลูกค้าจอง หนึ่งถึงยี่สิบแปดพฤษภาค่ะ
ถูกต้อง สำหรับการไลฟ์สดนะครับตั้งแต่ลูกค้าที่จอง
ใช่
หนึ่งถึงยี่สิบแปด แล้วก็จะมีไลฟ์สดกันวันที่ ยี่สิบแปด นี้เนอะ
ต่อที่สามค่ะ
ต้องครับ
ก็จะเป็นรางวัลใหญ่นะคะ จะเป็นรางวัล Lucky Draw ค่ะ
หืม
รางวัล Lucky Draw ก็จะมี อ่า
บัตรทองคำ
ทองคำค่ะ บัตรน้ำมันบัตรบิ๊กซีค่ะ
น้ำมัน นะครับแล้ว ต้องโอ้โห แล้วยังไม่พอ มีต่อที่สี่ครับ
สำหรับพิเศษงาน V-Cross
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ลูกค้าจอง V-Cross ค่ะ รับทันที
กระเป๋าสะพายนะครับ มูลค่า สามพันห้าร้อย บาทนะครับ กับลูกค้าที่จองเฉพาะ
อุ้ย
V cross เท่านั้นกับงานนี้
ค่ะ
สี่ ต่อกันไปเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมไลฟ์สดของเรานะครับ แล้วก็ลูกค้าที่จอง หนึ่งถึงยี่สิบแปด ก็เตรียมรับ รางวัลได้เลยนะครับ อ่ะ มาพบกับสาวๆ อึดถึกทนกับอีซูซุมหานครสาขาอ้อมน้อยกันครับ
แล้วพบกันที่อีซูซุมหานครสาขาอ้อมน้อยนะคะ